แทนตัวเองถูกไหมคะไปอยู่ในกรอบตรงนั้น พอสุดท้าย
เพราะว่าโจทย์อย่างที่ของโครงการตั้งไว้
มีไอ้ เวลาต่างๆที่จะแจ้งให้ผมไปดูได้ผมอาจจะขออนุญาต
เราเริ่มจากการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ย ย่อมรอวันที่จะเห็นร่วมคุณกล้า มีทั้งคนที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วขอ
เออ
เชื่อว่าทุกคนอารมณ์เดียวกัน
อ๋อเหรอเอาจริงๆอะถ้าไม่เกิน
มากๆ อย่างเช่น การดำนาวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจเราคนก็มีภาระในเรื่องของตัวเองด้วย
อ่า
แต่คือด้วยใจที่อยากมาช่วยเพื่อนเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ใช่อะพอไม่ใช่มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ด้วยตัวเราเองนะก็สามารถปลูกเองได้มันขึ้นได้ตามที่เราใส่
อืมอืม
โดยเฉพาะตอนนี้เราเริ่มขยับกับหน่วยงานทหาร
ครับครับ
เราถึงมีไทม์ไลน์ขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ไหม
ซึ่งเราไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยา
มีน้องคนหนึ่งอยู่ที่
นา เพิ่งทำนาไปจำไปได้หอมมะลิเลย
ค่ะแล้วก็ที่บางระกำ
อื ม มอ
ค่ะชุดนี้ลงพื้นที่
ใช้กระสอบครับทำรั้วเลย
นั่นดิ ลุงคิดได้ไง
ก
ผมอยาก็รู้แนวคิด
กินทิ้งทิ้งขว้างๆบางทีเขาตัดไปแล้วก็ทิ้งข้างๆต้น ความรู้สึกเรา
ใครเป็นวะ เดี๋ยวคุยกันได้ยาว
ไม่ค่ะจะไม่ทำบาปค่ะ <laughs>
ครับ ได้ไหม พูดก่อน
นี่ถ่ายแล้วส่งให้โมนะเดี๋ยวโมส่งให้หัวหน้าต่อ